ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีขี้เมาคนหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะไปไหน เขาก็ต้องมีขวดเหล้า เขาก็ต้องมีไหเหล้าตามไปด้วยทุกที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เขาก็จะกินเหล้าก่อนเสมอ ก็เหมือนชายคนหนึ่ง เขามีนามว่าเจียม เจียมมีแม่หนึ่งคน และน้องสาวอีกหนึ่งคน พ่อของเขานั้นก็ได้จากโลกนี้ไปตั้งนานแล้ว แต่เจียมผู้นี้ไม่ว่าจะทำอะไร เขาก็ขาดเหล้าไม่ได้ เขาจะไปที่ไหน เขาก็พกติดตัวไปด้วยเสมอ จนน้องสาวกับแม่ของตนนั้นต้องเอื้อมละอากับนายเจียมกันหมดแล้วครับ นายเจียมผู้นี้เขามีหมาคู่ใจอยู่หนึ่งตัว หมาตัวนี้ไม่ว่านายเจียมจะไปไหน ก็จะวิ่งตามไปเสมอ เพราะหมาตัวนี้รักนายเจียมมากๆครับ เวลานายเจียมกินเหล้าก็จะมีกับแกล้ม หมาจึงอาศัยกินกับแกล้มที่นายเจียมนั้นได้โยนเศษกับแกล้มที่เหลือให้กินเรื่อยๆครับ มาวันหนึ่งนายเจียมกับเพื่อนๆในหมู่บ้านก็ได้นัดหมายกันว่า วันนี้เราจะไปหาปลาที่บ่อกลางป่า เพื่อที่จะเอามาจุนเจือครอบครัว เพราะช่วงนี้ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มอดอยากข้าวปลาอาหาร กับข้าวกับน้ำก็หายาก ทุกคนจึงรวมตัวกันเพื่อออกไปหาอาหารในป่าลึกครับ เมื่อทุกคนและนายเจียมมาถึงกลางป่ากลางบ่อน้ำทุกคนก็หวังว่าจะได้ปลาเยอะๆในวันนี้ ทุกคนทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง บางคนก็เก็บกิ่งไม้ออกจากน้ำเพื่อที่จะหาปลาได้ง่ายๆ บางคนก็หากุ้งหาหอยริมสระน้ำเพื่อที่จะได้มีของกินเยอะๆ ได้ไปรวมกับเพื่อนๆ แต่มีอยู่คนเดียวเท่านั้น ก็คือนายเจียมครับนายเจียมได้แต่ถือขวดเหล้าเดินเซไปเซมา และก็ไม่ทำอะไรช่วยเพื่อนเลย เพื่อนก็เลยถามว่านายเจียมทำไมนายไม่ลงมาช่วยเพื่อนหาปลาล่ะนายเจียมก็เลยตอบไปว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน พวกเจ้าเป็นคนหา เดี๋ยวข้าจะเป็นคนเก็บมาใส่กระบุง และดูแลปลาเป็นอย่างดีเอง เพื่อที่ปลาจะได้ไม่หายไปไหน เมื่อเพื่อนๆได้ยินที่นายเจียมพูด ก็ต่างตกลงกันว่า งั้นเอาอย่างนั้นก็ได้ เมื่อนายเจียมเมาแล้ว ก็คงจะลงน้ำมาหาปลาไม่ได้ งั้นให้นายเจียมเป็นคนเก็บปลาไปใส่กระบุงไว้แล้วกัน เวลาผ่านไปสองชั่วโมง ทุกคนก็ต่างโยนปลาขึ้นมาบนบก เพื่อที่จะให้นายเจียมเป็นคนเก็บ แต่ปรากฏว่านายเจียมนั้นเมาหลับไปแล้ว สุดท้ายปลาที่ทุกคนโยนขึ้นมานายเจียมจึงไม่ได้เก็บ